สวัสดีครับ <chuckles> รอเพื่อนๆมานะครับ ผักโขมอบชีส สลัดถ้วยเล็กครับ แล้วก็อะไรนะ Prime Rib Prime Rib 500 กรัมนะครับของร้าน Arno ครับ ยังไม่มีใครมาดู <chuckles> น้องนอสมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้สเต็กครับผม นะครับ เป็นเนื้อสเต็กครับนี่ครับน้องนีโม่สวัสดีครับ <chuckles> พยายามจะใช้ส้อมตัด เอ๊ใช้ส้อมตัดได้ ใช้ส้อมตัดได้ครับ ช่วยหน่อย <chuckles> ครับคุณสุรศักดิ์มาแล้วคุณสุรเสกคุณวาสนาขอบคุณครับ น้องนิโม่บอกว่านอกบ้านก็มาครับผมนี่ครับเป็นอะไรนะ Prime Rib Prime Rib น้องโนสเกะบอกว่าแล้วว่าหายไปไหนคุณเข็มพรบอกว่าพี่อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ร้าน Arno ครับผมคุณศิรวิทย์บอกว่าน่ากินจังครับนะครับเป็นซอสอะไรนะพริกไทยดำธรรมดาอาคุณรับเบอร์บอกว่าเพิ่งกินวากิวโอ้โฮน้องโนสเกะบอกว่ากินเสร็จพาเที่ยวด้วยสุรเสกบอกว่าหิวมากน้องนิโมบอกว่าไลฟ์ไปแล้วครับขอบคุณครับมีผักขมอบชีสมีสลัดครับอะฮะนี่ครับชิ้น500กรัมครับน้องน็อตบอกว่าวันนี้อดดูทามิยาคุณเข็มพรบอกว่าเนื้อน่าอร่อยจังเอาทามิยาเจอกันวันศุกร์ครับจานมันหายร้อนไปแล้ว <chuckles> จานมันหายร้อนไปแล้วเหลือตรงส่วนที่มีกระดูกน้องนิโม่บอกว่าอดดูอดถาม555ผักขมอบชีสไหนลองผักขมอบชีสหน่อยเนื้อเป็นDry aging 45 วันครับคุณวีบอกว่าโชคดียังอิ่มอยู่สงสัยกินเร็วไปใช่ไหมครับไม่เข้าคอนเซปต์แก๊งหิวดึก คุณสุรเสกบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย นี่ครับ ชวบ ชวบ อืม นุ่มมากครับ นุ่มขนาดเอาส้อมตัดได้เออ <chuckles> เกือบได้ เกือบได้แล้ว เออ ขอบคุณครับ นะครับเนื้อย่างกำลังดีครับดีมากเลย คุณบีมาแล้วสวัสดีครับน้องบีน้องน็อตบอกว่าพี่ครับผมรู้แล้วว่ามันเพราะอะไร คือเอาล้อหลัง1ล้อไปด้านอ๋อนั่นไง สลับล้อกันใช่ไหมครับน้องบีบอกน่าทานมากคุณเขมพรบอกว่า วันพฤหัสกับศุกร์พี่ไลฟ์ไหม ไหมครับอ๋อวันพฤหัสเป็น LEGO จีนครับวันศุกร์เป็นทามิยาครับ น้องโนสุกิบอกว่าดูพี่เขินๆใช่ครับ ไลฟ์นอกบ้านครั้งแรกครับเขินมากครับ พนักงานเดินไปเดินมาครับแล้วก็มองมองมองเนี่ยครับเขินนิดหน่อยครับ ครับ ไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวไปกินก่อนนะครับเขินมากมายขอบคุณทุกคนที่มานะครับไปแล้วครับ <chuckles> สวัสดีครับ น้องนุชเสียบอกว่าถ่ายคนที่ตัดเนื้อให้หน่อยครับไม่ได้ครับ <chuckles> น้องน็อตบอกว่าวันนี้คนดูน้อย ไปแล้วนะครับขอบคุณที่มาสวัสดีครับ บ๊ายบาย น้องบีบอกว่าฉลองปีใหม่พี่กุ่ยเปิดหน้ายังครับ <chuckles> ครบแสนก่อนนะครับบ๊ายบาย คุณสุรเสกบอกพี่มือสั่นแล้ว <chuckles>